สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันทางช่อง พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับ ครับมื้อนี้อยู่นี่ละที่เก่าที่เดิม ที่ ลงซ้อมโดม บ้านพักสาวน้อยนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศที่เก่าละก็ก็แก๊กๆแถวนี้ละ โอ้ยเป็นมาไปน้อยพ่อแหลมเนี่ยหัวหน้าก็เห็นรถแล้วดิล่ะ เห็นรถมาแล้ว เห็นรถจอดอยู่หน้าบ้านก็ที่แม่นมาล่ะท่านจะถามข่าวกันอยู่ ไปถามข่าวถามข่าวกันเป็น ว่ามาหวดจากกลุ่มจากย่ามจากโม่ง เป็นจังไดมาจังไดเนาะแม่นผู้ใดเนาะกินข้าวอยู่ กินน้ำแหน่ข้าวแหม่ เอื้อนแหน่ เอื้อนแหน่
มาแต่ไสล่ะ
เอื้อนแนว เอื้อนจะค่ำแหน่
มาสวยปานนี้ก็บ่ก็สิบ่ฮัดกินบ่
ตักน้ำมา
ฮะ
สวยปานนี้บ่กินข้าว
ก็บ่ทันกินแล้ว มาหอดแต่เหิงมาหอดจักม่วงจักยามจักยามใด ฮะ
ฮะ
หอดยามใด
ฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มหมดแล้ว
นี่
จะทุ่ม
จักทุ่ม
ติตีหนึ่งถึงไม่ว่า
อ่า เอาคือว่างานเกิดแม่น้อยได้หยังเลี้ยง
โอ้ยบึดบึดเจ้าภาพเมื่อคืนนี่
เตี้ย
เจ้าภาพหนึ่งกับโบเจ้าภาพหนึ่งกับสร้างไทยบอกว่านั่งพี่มันค่อยบ่เปียก
เตี้ย
โอ้ย
สรุปแล้วได้หยังกินแล้วเมื่อคืนงานวันเกิด
ตำบักหุ่งต้มปลาต้มไก่
โอเค
แม่สูง
มาเลยเขาให้
มาแม่
เอากินตัว
มาแม่มาแม่ แกงเห็ดขมเลยแซ่บขึ้น
แกงเห็ดขม
แม่
คืนลงกับอะไร คมไปตั้งแต่ปากเลย
โอ้ไก่เห็ดขมมูเจ้าบ่ต้มใส่บักขามก่อนติ
คนใหญ่เหลี่ยมเนาะ
ก็จะมาถามข่าวถามข่าวท่านดอก คือว่าคนคือซาคักซาเนี่ยนี่
ตาย
มันแม่นของเขาบ่
ตาย
ได้ยินแต่ออกจากปากพ่อแหลมนี่ กินข้าวแล้วเพิ่นจังสิเว้าคือจังได๋คือเว้าตอนนี้โลด
เว้าโลด
ฮะ
เว้าโลดบ่
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อสิถามเด้อ
บ่มีความลับดอก
เออ เอา
โอ้ย
อืม
คนเขาคือว่ามาท่านดอกมันแม่นของเขาบ่ท่านนี่
คน หึ คนจัง
มันแม่นคือเขาว่าบ่ท่านนี่ ยินแต่เขาเว้ามื้อเช้านี่ไลฟ์สดเขาถามทางไลฟ์สด แม่นว่านี่
ว่ามา
เอา ตอบตามตรงเด้อ
เขียนหน่วยสิตอบ
เพราะว่าอยู่นำกันตลอดบ่
แม่น
ขี้แตกใส่ผายอีหลีติ
อืม
ฮะ เอาเดี๋ยวอีหลีข่อยถามมึงตัวเด้อมื้อเช้าข่อยไลฟ์สดมีคอมเมนต์มาบักหลายเลย มันแม่นบ่
ไปบ่ทัน
มี
มันจะขึ้นมันเป็น
โอ้
ความมัน
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ปั๊มมันเป็นตะพักเราขึ้นบ่ทัน
มันเป็นหักเนาะ
เตี้ย ได้เลยละบัดนี้
แก้หัวพาแล้ววัน
เออ
ใต้ขึ้นไปมันไหลออก
<laughs> นี่แหละก็แล้วเหตุผลที่ข่อยว่าให้กินข้าวซะเกินจังสิเว้า
เอา อืม
ข่อยก็เลยว่าเออย่านอันกินข้าวบ่แซ่บก็เลยว่าให้พ่อแหลมกินข้าวซะ
แต่เมียนยังเมียนเนาะสิไปขี้เดียดเฮ็ดหยัง
เออก็จะว่าขี้เจ้าของนะมันหัวปวดมันผู้ใดเป็นผู้เมียนบัดนี้
อืม ตรงในแม่หนุ่ยบอกว่าต้องเอาถ้าอยู่บ้านแม่หนุ่ยเมียนเอาอยู่
มีเอา
แต่
เฮ้ยเฮ้ย
ถิ่มได้ติ
แต่เมื่อคืนแม่หนุ่ยบอกให้เอาถิ่มปั๊มเลย
แม
เฮ้ย่
น ปั๊มไหนพ่อแหลม
ปั๊ม
ปั๊ม
ที่ที่อยู่ไสกูหยัง
ปั๊ม
เตี้ย
คือเจบอกคืออะไร
ออกจากบ้านสร้างให้แม่
เอาข่อยก็คิดว่าเอามันได้สิเป็นแม่นบ่เอ้ยคนบ่จังไดข่อยก็บ่ได้ติดตามเนาะ เอฟ ซี ในจัง
อ้าวกล้าเฮ็ดกล้ายอมรับเนาะลูกผู้ชายแม่
เออลูกผู้ชายเด้อลูกผู้ชายแต่ว่าลูกผู้ชายคือถิ่มมันเก่งนะ
เออ หัวมันหลายหลายแม่หนุ่ยก็บ่ซักเอาแล้วเนาะ
เอ้ย
สิเอาคนบ่
เออ
ถ้าอยู่บ้านซักเอาอยู่อันนี้มันขึ้นรถเพิ่นสิเอาขึ้นมาจังได
เตี้ยมันมัน บัดนี้ สิฮอดได้ถุงยางมากก็สิมีกินบ่
แม่น
ดีแล้วพระเจ้าคิดถึง
แต่หัวออกมาก่อนหมู่ทั้งรถก็สิตายแล้ว ต้องเปิดกระจกออกนะมันก็ว่าท่าน แบ่งหันซ้ายหันขวา
เออ
ปันปันนี่หัวซักตายหุ่นทึ่ง
โอ้ยข่าวนี่มันเป็นข่าวธรรมดาเลยครับพี่น้อง ผมก็ตกข่าวแต่ว่ามื้อเช้าพอดีมาไลฟ์สด
พี่น้องอย่าถือสาเราเด้อว่าเราผู้เฒ่า
เว้ยอายุเจ็ดสิบสองเนาะ
อืม
แต่บอกว่าแต่เจ็ดสิบสองเด้อข่อยก็คือกันเด้อไปว่าท่าน
เราอันกลัวสิหาปั๊มได้เนาะเราก็ท่านหันแม้เราบ่ได้ตั้งท่าว่าเราบ่ปวดบ่เลย
เออ
คือปวดแล้วเราก็อันนี้เลยเห็นนะ
เออ
ผู้เฒ่าถ้าว่าท่านก็คือท่าน
เออเป็นไหนมวนบ่ไปทางพุ่น
อืม
สุดยอดว่ะ
ม่วน
อืม
อากาศก็ดีเนาะ
เจ้โอ้ย
อยากไปพักผ่อนให้หลายมื้ออยู่
ว่าหนาส่วนยังได้ข่อยบ่ทันได้เตรียมพร้อมข่อยเลยบ่ได้ไปนำหมู่ รอบรุ่นรอบหลังก็ได้ไปให้มันนี่ยังสิไปว่า
โอ้แกงเห็ดเสีย
แต่ไปกินตัว กินแล้วบ่เข้ามาแม่
โอ้ยข่อยก็ทันได้อยากปานใดดอก เลยมามาถามเขาบ่กันนะมันแม่นคน ข่าวลือหรือข่าวตัว
สมพังจะกินหลายเด้อ
สมพักเด้อพอ
ได้หน่อย
บ่เป็นหยังดอกอยู่ก็มองบ่ได้ไปไสอีกบ่แม่นติมื้อนี้ เออใส่มันลงไปโลด ยายาระบายต้นสมพัก
เนี่ยปลามาต้มใส่
มื้อเช้าหมานบ่มื้อเช้า
ยอดเลย
มัน บ่ทันได้ไปใส่อยู่
ไม่ได้ไป
บ่ทันไปไสบ่
จะตื่นกับแปดโมงแล้ว
ว่ามันไปยามว่ามันไปใส่อีหลงอีโง่ไว้
เราส่วนอยู่แต่ว่าอัน มันหน่วยค่าซักผ้า
อืม
ผ้าหลายแห้ง
อืม ลบปลาขี้ตีผาเหี่ยวล่ะเจ้า
บ่ได้ว่า
พี่น้องเอ้ย
ในเมื่อรวมหัวลงลงน้ำกันแล้ว
เออนั่นล่ะดีแล้วฮักกันแพงกันเอาบ่เนาะ
ก็เบิ่งกันเบิ่งแง่งกันไปย่ำ ย่ำโตเป็นเพิ่นก็เบิ่งโตย่ำ
เออก็นี่ล่ะก็เบิ่งกันยามมึงสิล่ะยามฉี่ใส่ผ้านี่ล่ะ
ตอนแม่หนุ่ยป่วยเราก็งุ่มเศร้าว่าสั่นน้อยหน้าสิวหน้าแหล่หน้าดำ
อืม เออเออแต่ว่าข่อยก็ว่าอยู่ได้มื้อเช้านี่เขาว่าโอ้ยมันเป็นเราเรานิสัยบ่แหลมเราซื่อๆดอกเราเบ่งตัวตีก็เลยวาจั่งซี้แต่บ่ฮู้จนปลายสาเหตุพี่น้องแฟนคลับก็ผู้บ่ทันฮู้ต้นปลายเหตุก็ฮู้ซะเด้อบัดนี้แต่จะถามมันคักหลาย
อันนั้นก็คั่วกล้องไว้ไว้ว่าพอปวดได้
เออ
ก็จะได้กินตดเท่านั้นล่ะ
อ่า
ฝ้าวกดกล้องไทยคลิปโหลด
เออ หัวหน้าติ
แมน
เอ้ยหัวหน้านี่ก็
ไว้ขนาดเนี้ย
ก็เออหัวหน้านี่ก็คักอยู่เด้ กินข้าวแซ่บบ่เดี๋ยวนี้ รู้ป่ะ
กินอยู่พอกินอยู่
พ่อกินอยู่ติ
แต่ว่าปนกันนะ
อืม ต้มเทน้ำก่อนบ่เฮ็ดขมต้มใส่ใบบักขามก่อนบ่
จากใครเจ้าให้มาบัดนี้นุกอันข้าซักผ้าเราเฮ็ดกินเองเราสงสัยเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
ต้มดีๆ
เขาลวกซื่อๆเด้นี่เขาลวกมาซื่อๆอืม
เขาลวกมาซื่อแต่ว่าบัดนี้เอาได้เฮามาต้ม ต้มใบบักขามต้มน้ำใบบักขามมาซื่อนี่แล้วก็
เขาใส่หอดใบบักซีดาใบบักเขียบ
มะขามดิบก็มีไหม
เสื้อใส่
ยังว่าใส่อยู่ไม่ใช่แบบขามเปียก
ใส่ใบบักเขียบ ใส่ใบบักเขียบใบบักขาม ใบสีดาต้มด้วยกันซื่อๆแต่ว่านี่เฮา
บอกมันแสบอยู่
เฮาก็มาเอาตั้งแต่เห็ดมาต้มมันจังมาย่ำเฮ็ดหยังก็ช่างล่ะ
พอดีเลย
อืม
น้ำซี่ขึ้นไป
เว้ยไก่ฮอดเฮียนล่ะกอไผ่เจ้าล่ะพ่อเอ้ย
ไปหาปลาเถอะเว้ย
น้ำมันละ
โอ้น้ำไหลไปหาบ่ได้ไม่บ่งหาบ่มีหม่องย่าง
หนูสิไปนำหาเจ้าใส่สิไปลัดเอาใส่
ขี่เรืออย่างเดียว
ปุ่นแล้ว
อืม
เฮ้ย
มีผีปุ่นแล้ว
เว้ย ว่าได้
เจ้าเห็นบ่พ่อใหญ่นั่นเรือลมกับเมียน่ะ
อืม
อยู่กรุงเทพ
บ่ได้บ่ได้ผู้ใดก็ว่าพาพ่อแหลมมาหาป่าหาบ่ได้มันบ่มีหม่องยืน
ไปลัดเอาอยู่อยุธยาหุ่น
เออเออนั่นล่ะให้มัน
เจ็ดสิบแปดกิโลหุ่น
เขาจื้อได้แต่นาฬิกากับสักเสียเพียนนี่น่ะเออ เห็นบ่ บ่ให้ไปดอก
ไปน้ำน้ำตั้งว่าเจ็ดสิบแปดกิโล
กันไปเรียนไปเบิ่งน้ำให้ไปอยู่ไปเฮ็ดชีพเฮ็ดหยังมันเป็นได้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็สิแต่ว่าข่อยก็ว่าสิเขามาอยู่พี่ที่บัดนี้ มันนอนอยู่พี่ที่บัดนี้ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสิอยู่แล้วนี่ล่ะเขามาแล้วท่านนี่เขามาแต่ว่า
มามาแล้ว
ขนของใส่รถมาแล้ว มือไปมือบ่ก็สิเฮ็ดอยู่ตอนนี้ล่ะ อยู่ไปซ้ำบักหาอันใดอันออกงาน มันหาส่วนไปไสมาไสก็สิได้ไปนำเขา ตื่นไปบุ
บ่หรอกเรานอน บ่แม่นนั่นโอ้ยลูกสาวเพิ่นเห็นพ่อมา
เดี๋ยวไปนอน
แล่นมา
ไปลำเพิ่น
แม่น
อืม ดีใจเตี่ย
ดีใจ
อืม
ป้าป๋าป้าป๋า
อืม หมู่บ้านยากตัวคำคำให้ว่าซั่น
วันพระ
อืมให้กวนกันแม่ก็สิพาไปอั่น ขอนแก่นที่ใดบุ ฝนก็ตกน้ำก็ขึ้นแห้งโอ้ยนายยังวะจักสิจังใดท่วมไปทงหนึงแล้วที่หน้าแต่นี่ ไปแล้วทงหนึงแล้ว
ว่า
ยังอยู่ทงหนึงจักสิรอดบ่รอด ลงทุนมาค่ะคือสิไปน้ำน้ำมันแล้วแล้วเบิ่ง
รวมมันบกบ่
มันก็บกกับเน่าตัวเขาเนาะคันมันท่วมโดน
อืม
น่ะมันอยู่กันนอนบ่มีทางระบาย
โอ้ยบ่บกง่ายอยู่น้ำแบบนี้
ฝนเดือนสิบเนี่ย
อืม โอ้ยก็ถามมาถามข่าวเบิ่งกันนะอยู่ไปตื่นไปซั่นดอกมาฮอดประมาณตีหนึ่งติตีหนึ่งตีสองติ
ตีหนึ่งหั่นล่ะหกทุ่ม
อืม
เที่ยงคืนกลัวกลัวสิได้นอนเห็น
ไปบ้านผู้ใดแน่ก็ว่า
ไปกับบ้านพยาบาลก็
ติฟินแลนด์
ไปบ้านเที่ยวภาพแล้วก็
อืม
ไปบ้าน โบเป็นคอโบ
อืม อืม
ว่าสิไปบ้านเข็มเพิ่นบ้านหมู่บ้านสีแดงเพิ่นไว้ทุ่ม
โอ้บ้านสีแดง ธรรมดาไปใส่มาใส่กันมาระวังเด้อ
ก็เลยบ่ได้ไป
อืม เอาพี่น้อง ฮู้แล้วล่ะว่าอิหยังเป็นอิหยังบาดนี้ ชัดเจนแล้ว แม่นอีหลีนั่นล่ะ
แล้วกินต้มตำมะขามน้ำหัวหน้าจะค่ำหรอก
เออไปกินตำบักขามติ อืมชัดเจนแล้วล่ะแม่นอีหลี
เอามาค้ำเก็บมาหู
ทั้งเกียนมะฮุงทั้งตำมะขาม
อืม ว่ามันจังได๋ก็เลยมาถามข่าวซั่นดอกแม่นอีหลีล่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะไปบ่ทันเนาะให้จังไดเนาะ มันดีเด้ล่ะบ่ขี่ใส่รถ อืม ปั๊มน้ำมันก็ยังหายากติ
มันดึกแล้วเนาะเขาก็
เอ้ย
เขาปิดเราเด้นั่นไปเข้าห้องน้ำเขาซื่อ
อืม เตี้ย เอาสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ